ครับ เรามาดูแนวโน้มราคาทองคำพิเศษนะครับ ประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เป็นอย่างไรบ้างแนวโน้มในวันนี้ ที่มาวันนี้ไม่ใช่อะไรครับ เมื่อวานนี้ราคาทองคำมีการทิ้งตัวลงนะครับ เหมือนจะกำหนดแนวโน้มบางสิ่งบางอย่างขึ้น เราก็เลยต้องมาดูกันนิดนึง ห่วงสมาชิกครับ เรามาดูกันนิดนึง เพื่อที่เราจะมาได้ดูแนวโน้มว่าแนวโน้มต่างๆเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ แล้วเราก็จะได้เดินได้ถูกทางเนาะว่าเราควรจะต้องทำอย่างไรนะครับ ไปกันต่อเลยใครเข้ามาแล้ว รายงานตัวเข้ามาครับ ขอไลค์ขอหัวใจครับ ขอหัวใจรัวๆด้วยครับ สมาชิกทุกๆท่าน ไปกันต่อเลยนะ อันนี้เนี่ยเราก็จะใช้เทคนิคจากหนังสือเทคนิคเทรดทองแบบจอมยุทธเล่มนี้นะครับ มีเทคนิคในหนังสือเล่มนี้อยู่ ห้า เทคนิค เราจะใช้เทคนิคต่างๆเหล่านั้นในการมาฝึกฝนเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ในวันนี้ไปกันเลย จากกราฟจะได้ว่า ณ เวลานี้ครับ จากกราฟจะได้ว่า สักครู่นะครับ ราคาเนี่ยกราฟ time frame ราย day นะครับ ตรงนี้เป็น time frame ราย day เพราะนั้นเขียนเอาไว้ก่อนครับ การหลงทางนะครับ ทุกครั้งนะครับ เราจะต้องรู้สองเรื่องก่อนที่จะไปฝึกฝนไปวิเคราะห์ ไปฟัง บทวิเคราะห์ต่างๆนะครับ เรื่องแรกคือเราต้องรู้ว่า ตอนนี้เป็น time frame อะไรที่กำลังพูดอยู่ แล้วเทรนเป็นเทรนอะไรที่กำลังทำอยู่ ตรงนี้คือสิ่งที่ทุกท่านจะต้องทราบก่อนนะครับอันนี้แน่นอนครับ ณ เวลานี้เราก็เลยได้ว่าเทรนเนี่ยเป็นการพักตัวนะครับ เป็นการพักตัวออกด้านข้าง เป็นการพักตัวอย่างไร เราก็มาดูกันครับ จาก high ที่ทำไว้ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าราคาเนี่ย อาร์ เอส ไอ ก็ทำ high ไว้ด้วยใช่ไหมครับ เมื่อราคาทำ high อาร์ เอส ไอ ก็ทำ high ไว้ด้วย ตรงจุดนี้จึงเป็นคลื่นสามแน่นอนแล้วนะครับ ตรงนี้เป็นคลื่นสามแน่นอนแล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ลงไปเลยครับว่าเจ้านี่คือสาม เมื่อเราได้สามเสร็จแล้วนะครับ มาจาก อาร์ เอส ไอ เนาะ ราย day นะครับ time frame ราย day เมื่อเราได้สามเสร็จแล้วเนี่ยราคาก็ต้องย่อตัวพักตัวเพื่อที่จะทำคลื่นสี่ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะทำคลื่นสี่ เพราะนั้นเนี่ยก็ต้องมาหาว่าเจ้าคลื่นสี่เนี่ยมันอยู่ที่ไหนนะครับ เอาคลื่นสี่เนี่ยอยู่ที่ไหนกันแน่ แล้วแนวโน้มเป็นอย่างไรกันแน่ เราก็เลยต้องมาดูกันต่อเลยนะครับ เมื่อเราหาสี่อยู่ สวัสดีครับ คุณสรัน สบายดีเนาะ อ่า เราก็ลงครับ ลงรายละเอียดเลย เมื่อเราได้สามเสร็จ การพักตัวก็ต้องพักตัวลงเป็นอะไรครับ เป็น เอ บี ซี เนาะ อย่างน้อยก็ต้องเป็น เอ บี ซี นะครับ เพื่อที่จะดูว่าเป็นการพักตัวในรูปแบบใด ซับซ้อนหรือไม่ซับซ้อน ตรงจุดนี้ก็ต้องวิเคราะห์กันไปตามแนวโน้มที่มัน ที่มันทำอยู่ในปัจจุบันนะ แล้วเราก็เอาอดีตมามองปัจจุบันว่า อ้อ ตอนนี้นะ การพักตัวเป็นพักตัวรูปแบบอะไรกัน รูปแบบสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม รูปแบบ สลับซับซ้อนอย่างไร หรือจะเป็นการลง เอ บี ซี หรือจะเป็นแฟตเป็น Triangle ต่างๆเหล่านี้ครับ เราก็เลยจะต้องตามราคาไปแล้วมองแนวโน้มไปเรื่อยๆนะครับ เข้าใจตรงจุดนี้เนาะ เพราะว่าการพักตัวเนี่ยคาดเดายากครับ มันอยู่ที่รายใหญ่ที่เขาจะกำหนดแนวทางให้นะครับ รายย่อยเราก็ได้จะตามไปเรื่อยๆเนาะ กับการเทรดแบบพักตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงเราจะเห็นว่าราคานะย่อลงมาเห็นไหมครับ ราคานะมีการเกิดการย่อตัวลงมานะครับ แล้วก็ลงมาทำโลที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เหรียญตรงนี้นะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นยังไงต่อ หลังจากนั้นก็เด้งตัวขึ้นไปครับ ขึ้นไปทำไฮที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เหรียญตรงนี้นะครับ สวัสดีครับผู้ แล้วยังไงต่อครับ แล้วจากการที่เด้งตัวขึ้นไปตรงนี้เนี่ย ก็เกิดการพักตัวลงนะครับ พักตัวลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งการพักตัวลงนี้เราก็ต้องมาดูกันต่อครับว่า เอ๊ะ แล้วมันจบแล้วหรือยังนะครับ ตอนนี้ก็ต้องมารุ้นกันที่ สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญเป็นจุดแรกนะครับ ว่าเจ้าจุดเนี้ยจบแล้วหรือยัง สมาชิก คุณสรานกับผู้ว่าจบไหมครับ สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญโลที่ Pivot Point โชว์ไว้ล่าสุดตรงนี้เนี่ย จบไหมครับ <laughs> นี่เลยผมวงให้อีกทีหนึ่งอ่า สีฟ้าวงสีฟ้าไว้เลย จบไหมครับ สีฟ้าตัวนี้ อ่า ฝากตอบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้มาว่าการพักตัวลงนี้นะครับ ไอ้เจ้า สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยมันคือ A นะครับ เด้งขึ้นไป สองพันสี่ร้อยห้าสิบ คือ B Strong เนาะ อันนี้เรา เราดูแนวโน้มกันมาตั้งแต่วันจันทร์แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่เหลาแล้วนะครับ B Strong มาจากไหน ถ้าใครอยากทราบไปดูคลิปรายละเอียดการไลฟ์เมื่อวันจันทร์นะครับ ย้อนหลังไปเนาะ วันนี้วันพฤหัสแล้วเนาะ ดังนั้นตอนนี้กำลังลง C อยู่นะครับ ลง C อยู่ แล้วมันจบแล้วหรือยัง เราก็ต้องมาดูกันต่อไปนะครับ เพราะว่าดูอะไรครับ C ของ สี่ เนี่ยจบแล้วหรือยัง โอเค ขอบคุณครับคุณสลาน อ่า อาจจะสัญญาณไม่ค่อยดีเนาะ มันก็เลยเฟซมันก็เลยกระตุกกระตุกนะครับ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยดีประมาณนั้นเราก็เลยอาจจะต้องมาดูย้อนหลังเนาะ อ่า ไปต่อครับ อันนี้ C เสร็จแล้วเนี่ย จากการคาดการณ์เราก็ต้องมาดูครับว่าอะไรบ้าง แน่นอนครับ เราก็ต้องมาดูโลครับ โลที่เกิดขึ้นว่าโลอันนี้เนี่ยจะรับอยู่ไหม สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญเนี่ยรับอยู่ไหม เรื่องแรกเลยนะครับ รับอยู่ไหม แล้วโลต่อไปตรงไหนครับ โลต่อไปก็ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนาะ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด จะรับได้หรือเปล่า เนี่ยนะครับ สองพันสองร้อยสอง อันนี้จึงเป็นแนวรับตอนนี้นะครับ อ่า รวมกับโลเมื่อวานที่ สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ด้วยนะครับ เก้าสิบห้า เนี่ยก็ยังทำหน้าที่อยู่ แต่ว่าในราย day เนี่ยก็ไม่ได้มองเพราะว่าโล สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า ไม่ได้มีผลกับกราฟ Time Frame ราย day นะครับ จากที่เราเห็นนะครับ Pivot ที่โชว์มันไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่นำมาคิดสำหรับราย day เนาะ เพราะตอนนี้เราสวัสดีครับ ขอบคุณครับคุณสลัน ตอนนี้เราก็เลยต้องรอมองจุดที่ Pivot Show สำหรับราย day นั่นก็คือ สองพันสองร้อยแปดสิบหก กับ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด สองแนวนี้นะครับ รับอยู่ไม่อยู่ ถ้าไม่อยู่เนี่ยมันจะลงต่อนะครับ ถ้าไม่อยู่มันจะลงต่อ เข้าใจตรงจุดนี้นะครับ โซนแนวรับต้องรับให้อยู่นะครับ ถ้าไม่อยู่จะลงต่อ แต่ถ้าอยู่ก็จะถือว่าจบจบการลงไปนะครับ ถ้า สองพันสองร้อยแปดสิบหก เหรียญเนี่ยรับอยู่ก็จะจบการลงไป ก็จะมีการเด้งกลับแบบนี้ โอเคนะ สมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงนี้นะครับ ตรงนี้เข้าใจแนวรับตรงนี้กด ห้า มาคนละหนึ่งตัวก่อนครับ แนวรับโซนแนวรับตรงนี้นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบหก สิบ เหรียญเนาะ สิบ เหรียญตรงนี้เลยนะครับ เป็นโซนแนวรับ ซึ่งในอดีตเขาให้ไว้แบบนี้ เราก็ต้องมองเอาอดีตมากำหนดปัจจุบัน แล้วก็ดูอนาคตกันต่อไป อารมณ์ประมาณนี้จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าตามหลัก ตามหลักจิตวิญญาณนะ เขาก็บอกว่าอดีตให้ทิ้งไปใช่ไหม ใช่ไหมฮูก อดีตจะไปคิดถึงมันเนาะ ให้อยู่กับปัจจุบันนะครับ แล้วก็ปล่อยวางอนาคต นี่คือหลักการจิตวิญญาณนะครับ แต่ว่าหลักการเทคนิคอลเนี่ยเขาบอกว่าให้เอาอดีตมาดูปัจจุบันนะครับ อดีตจะกำหนดนะครับ ปัจจุบันได้ประมาณนี้ครับ มันคนละเงื่อนไขกัน มันคนละคนละความรู้กันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอามา เอามารวมกันไม่ได้เนาะ <laughs> จิตวิญญาณกับเทคนิคอลมารวมกันไม่ได้เนาะ อ่า เราไปต่อนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้ว ขอบคุณครับผู้ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็ครอปภาพเก็บไว้ครับ ครอปภาพเก็บไว้ อ่า แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า อ้าว ถ้ามันหลุดมันจะลงไปไหนได้บ้างล่ะ ถ้าราคาหลุดแนวรับ โซนแนวรับเจ้า สองพันสองร้อย อ่า ประมาณเท่าไหร่ครับ เจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสอง ร้อยแปดสิบหก ตรงนี้นะครับ เขียนเลย โซนแนวรับที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง แปดสิบหก มาจากอดีตนะ มันมาจากไหน สมาชิกเข้าใจนะ อันนี้คือมาจากอดีตนะครับ ที่ผ่านมาเนาะ ทำ ทำจุดต่ำ ทำโลเอาไว้ตรงนี้ สอง จุด โอเค เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จแล้ว อย่างไรต่อล่ะ เราก็มาหา ถ้ามันหลุด ถ้ามันไม่หลุดมันก็เด้งกลับใช่ไหม ก็จบกันไป ถ้ามันเด้งกลับก็คือจบกันไป ไม่มีอะไรที่น่าสงสัย แต่ถ้าเกิดว่าหลุดทะลุลงไปได้จะไปไหนต่อ เราก็นำอะไรครับ จากหลักการ เราจะหาเป้าหมายในการลงต่อไป เราก็ต้องนำเจ้า หนังสือเล่มนี้สิ มาใช้นะครับ ความรู้จากหนังสือเล่มนี้ เราก็จะต้องใช้ trend line นะครับ trend line ในการที่จะหาเป้ากันต่อไปว่า แล้วเป้าต่อไปจะอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ เราก็เปิดไปดูนะครับ ไปอ่านดูทบทวนดูว่า trend line บอกว่าอย่างไร จะใช้ trend line ในการหาเป้าอย่างไรนะครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะบอกกับเรา แต่ว่าเราไปเหลากันเลย นะครับใครอยากทราบเพิ่มเติมก็ลองไปอ่านดูนะครับ ไปทบทวนดูเนาะ อ่า ทีนี้เราก็ใช้ Fibonacci number นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ trend line นะครับ ขอโทษด้วย ใช้ Fibonacci number นะครับ ในการหาเป้าเนาะ <laughs> เมื่อกี้พูดผิดไปนะครับ อ่า เราก็ไปเลย Fibonacci บอกว่าไงกับเราบ้างล่ะ ก็กาง Fibo เลยสิครับ Fibo อยู่ไหนเอ่ย อ้าว ไม่มี อ่า เดี๋ยวเราไปกาง Fibo ด้วยกันครับว่า Fibo บอกว่าอะไรกับเราบ้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็ ต้องหาก่อนนะครับ โลอยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ย โลอยู่ที่เท่าไหร่เราไปหาโลกันก่อนนะครับ เบิร์บ สอง อา อยู่ที่นี่ครับ พัน เก้าร้อยแปดสิบสี่ เนาะ พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ นะครับ เปิดกล่องเครื่องมือที่ด้านข้างครับ เอาเมาส์ไปจิ้ม อ่า ที่ด้านข้างเลยเนาะ เอาเมาส์ไปจิ้มที่ด้านข้างที่เส้นสี่เส้นตรงนี้ครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ นำ Fibonacci Retracement มาใช้นะครับ โลบอกเอาไว้ที่ไหน โลบอกเอาไว้ที่ พัน เก้าร้อยแปดสิบสี่ เราก็จิ้มไปที่ พันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ หรือจะตั้งค่าก็ได้นะครับ อ่า เอาคร่าวๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ลากไปหา High ครับ High ที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด เนาะ เพราะว่า คุณยุทธนับ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เป็น B Strong ก็เลยไม่เอา สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับ เข้าใจเนาะ เหตุผลเมื่อวันจันทร์นะครับ ไปดูไลฟ์สดย้อนหลังได้เมื่อวันจันทร์นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะ ฮึบ สองพันสาม สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด โอ้ มันลงยากจังเลย อ่ะ ตรงนี้แล้วกันครับ เรียบร้อย พอเรากางเสร็จแล้วนะครับ มาจากไหนครับ มาจากโลที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ลากไปหาไฮที่ สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ตรงนี้นะครับ เราได้จุดหัวจุดหางเสร็จเราก็กางฟิโป แล้วเราก็จะได้แนวรับออกมานะครับ จากฟิโบนัชชี เราก็ขยายมาดูอีกรอบหนึ่งครับ แล้วฟิโปบอกอะไรกับเราบ้างล่ะ นี่เลย ฮึบ เมื่อเรากางเรียบร้อย เราได้ฟิโปมาเรียบร้อย เราก็รู้ทันทีว่าแนวรับเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับ เห็นภาพไหมครับ อ่า ในภาพเลยเนาะ แนวรับที่ลงมา ยี่สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย เจ้า สองพันสามร้อยยี่สิบหก เนี่ย มันผ่านไปแล้วนะครับ ทะลุลงไปแล้ว ตรงนี้ทะลุแล้วนะครับ เข้าใจด้วยนะครับ หลุดลงไป ทะลุลงไป เรียบร้อยแล้วก็กาทิ้งไปนะครับ แนวรับต่อไปที่บอกเอาไว้ก็คือนี่ครับ สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันสองร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ อันนี้คือเป้าหมายถัดไปตอนนี้เลยนะ ส่วนเป้าหมายต่อไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ สองพันสองร้อยแปด เหรียญก็ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังอีกไกลเนาะ มันต้องผ่านตรงนี้ให้ได้ก่อน ถ้าผ่านไม่ได้ เป้าต่อไปก็ยังไม่มา แล้วเอาเป้าตรงนี้เป็นเกณฑ์ก่อนนะครับ เป้าหมายที่จะลงไปทำคลื่นสี่ ก็เลยเป้าแรก เป้าแรกอยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบ นะครับ เขียนเลยครับ สองพันสองร้อยหกสิบ ฟิโป สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากเบรกลงไปได้นะ อ่า แล้วถ้าเกิดหลุดลงไปอีกล่ะ <laughs> หลุดลงไปอีกก็ไปอยู่นู่นครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ สองพันสองร้อยแปด เหรียญตรงนี้นะครับ เป้าที่สองนะครับ สองพันสองร้อยแปด เหรียญ ก็ตีซะว่า สองพันสองร้อย เลยแล้วกันเนาะ จำง่ายดีนะครับ นี่ สองพันสองร้อย ไปเลยนะครับ จำง่ายดีตรงนี้ โอเคนะทุกท่าน เรียบร้อย พอเราได้อย่างนี้เสร็จแล้ว เราได้มาสองเป้าแล้ว พอก่อนแม้ขึ้นสี่ เอา เอาแค่นี้ก่อนก็ได้ครับ เพราะว่าถ้ามากกว่านี้มันก็จะรุนแรงเกินเหตุแล้วล่ะนะ การลงนี้จะรุนแรงเกินเหตุแล้วนะ ปัจจัยพื้นฐานยังไม่เอื้อ <laughs> เข้าใจใช่ไหมครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ใช่ไหม แต่คุณยุทธยังไม่ขอพูดถึงนะ เพราะว่าปัจจัยพื้นฐานยังไม่เอื้ออำนวยให้ ให้ลงรุนแรงมากสำหรับทองคำนะครับ เพราะว่ายังมีการคุกรุ่นของ อ่า ภูมิรัฐศาสตร์อยู่นะ เข้าใจตรงนี้นะครับ แล้วก็ยังมีการคุกรุ่นของภาวะเศรษฐกิจการเงินด้วยนะครับ ธนาคารอสังหาของต่างประเทศก็กำลังคุกรุ่นอยู่ ดังนั้นการที่ทองจะลงเยอะๆ ลงมากๆเนี่ย เดี๋ยวไว้ให้ปัจจัยพื้นฐานมันคลี่คลายนิดนึงค่อยมองก็ได้นะครับ ใครเข้าใจขอ ห้า สองตัวครับตรงนี้ เราจึงได้แนวรับมา สาม แนวถูกต้องไหมครับ นี่คือแนวรับทั้งหมดเลยนะครับ แนวรับแรกเป็นโซนแนวรับที่ สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถึง สองพันสองร้อยแปดสิบหก Time Frame ราย Day นะ แล้วก็แนวรับที่สองก็อยู่ที่ สองพันสองร้อยหกสิบ นะครับ แนวรับที่สามอยู่ที่ สองพันสองร้อย ครับ ประมาณนี้เลยนะครับ โอเค ส่วนไอ้เจ้า สองพันสองร้อยหกสิบ เหรียญเนี่ย แน่นอนครับ มันก็มีโซนแนวรับของมันนะ ผมมองว่า ห้าสิบถึงหกสิบ อ่ะ เพราะว่าไม่ใช่ว่าฟิโปเนี่ยแตะปุ๊บมันจะหยุดปั๊บนะครับ มันไม่ใช่แบบนั้น มันไม่ใช่คุณสมบัติของฟิโบนัชชีนะครับ อ่า มันมีไว้แค่เป็นเป้าหมายนะครับ แต่ไม่ได้ อ่า เขาเรียกไม่ได้ fix ตายตัวขนาดนั้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมอง ถ้าเกิดว่าลงไปโซนที่ สองพันสองร้อยหกสิบ เนี่ยผมมองถึง ห้าสิบ เหรียญนะ ก็คือ สองพันสองร้อยห้าสิบ ถึง สองพันสองร้อยหกสิบ นั่นเองเนาะ อ่า ขอแก้ไขนิดนึงไหม อ่า อ่า เราก็แก้กันนิดนึงก็ได้ ไม่ต้องหรอกครับ ไว้ตรงนี้แหละ เราเข้าใจกันแล้วกันเนาะ ใครไม่ได้เข้ามาฟังก็ให้เขาไม่รู้ไปเนาะ ส่วนเราก็ทราบว่า โอเค มันอาจจะมีสะบัดหางลงไปได้นะครับ ก็ให้แก็บ แก็บของการสะบัดหางสัก สิบ เหรียญเนาะ เพราะเป็น time frame ราย day time frame ใหญ่ โอเคนะ ตรงนี้เข้าใจเนาะ อ่า เมื่อเข้าใจครอบภาพเก็บไว้ได้เลยครับ ตรงนี้ สาม แนวรับที่รอการทดสอบจาก จากอะไรครับ จาก time frame ราย day เรียบร้อย เมื่อเรียบร้อยแล้ว ยังไงต่อ เราก็ไปดูกันที่ทองคำแท่ง นี่ Goldspot เรียบร้อยแล้วเนาะ ดังนั้นเนี่ยเราก็ให้แนวรับไว้ แนวต้านให้ตรงไหนครับ แนวต้านก็ให้ไว้ที่ high ของเมื่อวานก่อนเลยแล้วกันครับ ราย day เนาะ สองพันสามร้อย อ่า เท่าไหร่เนี่ย high อยู่ที่ สองพันสามร้อยหกสิบแปด เหรียญนะครับ ก็คือให้แนวต้านไว้แนวเดียวนะครับ สองพันสามร้อยหกสิบแปด เหรียญ วางไว้เลยครับ ปากตรงนี้นะครับ เรียบร้อย แล้วเราก็เขียนเลยครับ แนวต้านอยู่ที่ สองพัน เอ่อ ให้ไว้แนวเดียวเลยเนาะ สองพันสองร้อยหกสิบแปด เหรียญนะครับ อ๋อ สองพันสามร้อย โทษครับ หลักร้อยคอยจะพูดผิด <laughs> มันก็คือ ไฮนั่นแหละ ทฤษฎีดาวนะครับ มัน <laughs> ก็คือทฤษฎีดาวปกติเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตราบใดที่ไม่เห็น higher high ที่สูงกว่า สองพันสามร้อยหกสิบแปด เหรียญนะครับ ก็ยังไม่จำเป็นจะต้องไปมองสูงกว่านั้นเนาะ เข้าใจจุดนี้นะครับ ยังไม่จำเป็นต้องไปมองสูงกว่านั้น เพราะว่าตอนนี้เนี่ย มันมองทิศทางกดลงอยู่นะครับ กดลงอยู่เพื่อทดสอบแนวรับนั่นเอง แนวรับโซนนี้นะครับ จะเป็นการลงมาครั้งที่สองนะครับ จากหลังจากที่ทำ B ไว้แล้วนะครับ หลังจากทำขึ้น B ไว้แล้วนี่การทดสอบแนวรับนี้เป็นการทดสอบครั้งที่สองแล้วนะ รอบที่สองเข้าใจนะครับ สำหรับคำว่ารอบที่สอง ทดสอบรอบที่สองคืออะไร ถ้าเข้าใจขอห้าคนละสามตัวครับ ใครไม่เข้าใจเขียนมาว่าไม่เข้าใจ จะได้อธิบายให้ฟังเนาะ นะครับ ไปต่อเลย อ่า ไม่มีใครบอกว่าไม่เข้าใจนะครับ แต่ว่าห้าสามตัวก็ไม่มีเหรอ เข้าใจไหมครับ จะได้ไปต่อที่ทองคำแท่ง โอเค นะ มีฮูกให้ความสนใจ โอเคครับ ขอบคุณ เราไปกันต่อที่ทองคำแท่งเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แนวต้านมาหนึ่งแนว แนวรับสามแนว อย่างที่เห็นในภาพเลยเนาะ แนวต้านหนึ่งแนว แนวรับสามแนวเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไปกันต่อเลยครับที่ Time Frame อ่า ถ้าราคาทองคำแท่งไทย อยู่ไหนล่ะ หาแทบไม่เจอเลย อ่า ราคา มีแต่ <laughs> เดี๋ยว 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 เรา เราลองไปดูกันนิดนึง เมื่อกี้มันมีแต่อะไรอ่ะ โอ้โห มีแต่หุ้นทั้งนั้นเลยนะครับ หุ้นล้วนๆเลยนะครับ หุ้นตลาดหลักทรัพย์นะครับ วิเคราะห์กันไว้ในกลุ่ม กลุ่ม G Asset เนาะ กับนักคู่กับสมาชิกนะครับ ที่ไปสัมมนาพิเศษฟรีกันมาเนาะ ก็เลยมีแต่ราคา พอร์ตหุ้นทั้งนั้นเลยนะครับในนี้ โอเค ไม่เป็นไร เราไปดูทองคำแท่งกันดีกว่าเนาะ ถ้าใครอยากเรียนรู้เรื่องหุ้นก็อย่าลืมครับ เปิดสัมมนาพิเศษเมื่อไหร่เราก็ไปเจอกันนะครับ ไปเจอกันได้เลย เมื่อกี้นี้ Goldspot บอกว่า สามลงสี่ใช่ไหมครับ สามลงสี่เนาะ แล้วทองคำแท่งล่ะ จากรูปเราจะเห็นว่าทองคำแท่งก็เช่นกันนะครับ ตอนนี้ทองคำแท่งก็บอกว่า สามลงสี่เช่นกันนะ สามลงสี่เพื่อเด้งขึ้นห้านะครับ ไม่ได้จะลงไปเชียวนะ เข้าใจตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสมาชิกเดี๋ยวขอคุยกันนิดนึงก่อน ก็อยากจะบอกสมาชิกว่า การวิเคราะห์ทองคำแท่งไทยก็คือการวิเคราะห์ทองคำแท่งไทยนะครับ การวิเคราะห์ Goldspot ก็คือการวิเคราะห์ Goldspot นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน แต่มันจะแบบ ล้อล้อไปทางเดียวกันนะครับ เพราะว่าทองคำแท่งไทยก็มาจากพื้นฐานของ Goldspot เอาไป คำนวณร่วมกับเงินบาท ค่าเงินบาท แล้วก็ออกมาเป็นราคาทองคำแท่งไทยตรงจุดนี้เข้าใจนะ โอเคนะ แต่ละทิศทางมันก็จะล้อล้อไปทางเดียวกันนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบตามกันในทีเดียว บางครั้งเงินบาทก็สวนสวนทางได้ทำให้ราคาทองคำแท่งไทยอาจจะไม่ได้ตามแนวโน้มของ Goldspot สักเท่าไหร่ แต่ก็ล้อไปทางเดียวกันนะครับ ไปกันต่อนะครับ ทีนี้เราก็มาที่ทองคำแท่งไทยครับ อันนี้คือที่วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่วันจันทร์เนาะ ตั้งแต่วันจันทร์นะครับที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้แนวโน้ม ก็ยังอยู่ในแนวโน้มเดิมเป๊ะเวอร์ ยังไม่ไปไหนเลยครับ ทองคำแท่งไทยนะครับ ยังคงเป็นแนวโน้มของการพักตัว ทำคลื่นสี่นะครับ ทำคลื่นสี่อยู่นะครับ นั่นน่ะ C ของคลื่นสี่นะครับ ทำ A ทำ B ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กำลังลง C ของคลื่นสี่อยู่นะ ตามภาพเลยนะ อ่า ซึ่ง C ของคลื่นสี่เนี่ย ก็ยังบอกว่ายังไม่ได้ยืนยันว่ามันจบนะครับ เพราะนั้นก็เลยมี question mark อยู่นะครับ จบเมื่อไหร่เนี่ย แนวโน้มก็จะเด้งขึ้นเป็นทำคลื่นห้านะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยแนวรับคลื่นสี่ก็ยังอยู่ในกรอบเลยนะครับ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบห้า เนาะ ก็ยังไม่ได้ถูกทดสอบนะครับ ยังไม่ถูกทดสอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนวรับถัดไปก็ สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย เส้น เอ็ม เอ สีส้มนะครับ เปลี่ยนจาก หนึ่งร้อย เป็น สองร้อย แล้ว เอ็ม เอ ตอนนี้เคลื่อนตัวขึ้นมานะครับ จาก หนึ่งร้อย ก็เลยกลายเป็น สองร้อย ตรงนี้ผมขออนุญาตให้ใช้เป็น สองร้อย นะครับ ขอเปลี่ยนนิดนึง เพราะว่าเส้น เอ็ม เอ มีการขยับตัวเนาะ อ่า พอเราได้ สองร้อย เสร็จแล้วนะครับ แล้วแนวรับถัดไปจะอยู่ตรงไหนบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ เราก็ใช้อะไรในการที่จะดูแนวรับ ถ้าเกิดว่าหลุดมือ สามหมื่นเก้าพันสองร้อย นะมันจะไปไหนต่อนะครับ เราก็ใช้อะไรครับ ฟิโบนัชชี ฟิโปมาอีกแล้ว เราก็หาจุดก่อน จุดต่ำจุดโล ก่อนหน้าจะมาทำคลื่นสามอยู่ตรงไหน อยู่ตรงนั้นเลยครับ เห็นภาพไหมครับ โลก่อนจะขึ้นมาทำคลื่นสามอยู่ที่ อยู่ที่ตรงนี้เลยครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ เป็นจุดที่หนึ่งนะครับ แล้วจุดที่สองก็คือ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นี่เป็นจุดที่สอง เราได้จุดมาสองจุด ดังนั้นเราก็เลยสามารถหาฟิโบนัชชีได้นะครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย เราก็กางเลยสิครับ ฟิโบนัชชีจะรออะไร เพื่อที่จะดูแนวรับถัดไปจาก สามหมื่นเก้าพันสองร้อย เนี่ยมันไปอยู่ที่ไหน ดับเบิลคลิกเข้าไปครับ ฟิโบนัชชี retracement ใส่เลยครับ สามหมื่นสามพันเก้าร้อยสี่สิบ กางขึ้นไป หา ไฮที่ สี่หมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ แหม ลง แปดสิบ ยากจังเลย เอาตรงนี้แล้วกันครับ หกสิบ ก็ได้ <laughs> อ่า พอเรา เราได้คร่าวๆมาแล้วนะครับ เราก็เลยได้ว่าถ้าหลุด สามหมื่นเก้าพันสองร้อย ไปเนี่ย แนวรับต่อไปอยู่ที่เท่าไหร่ครับ เห็นไหมครับ แนวรับต่อไปก็อยู่ที่นี่เลย สักครู่นะครับ จากฟิโบนัชชี อยู่ที่ สามหมื่น กลางมาดูหน่อย สามหมื่นเก้าพัน ถ้วนๆนะครับ เป็นฟิโป สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอรับอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพัน แล้วก็ ถัดไปอยู่ที่เท่าไหร่ ถัดไปก็อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน เนาะ แล้วถัดไป หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน เศษ เศษหลักสิบ ผมขอตัดทิ้งเลยนะครับ เศษหลักสิบเนี่ยผมขอตัดทิ้งเลยนะ เพราะนั้นได้มาสามแนวเนาะ ส่วนไอ้เจ้า สามหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย นี่มันยังอีกไกลก็ยังไม่ต้องไปพูดถึงนะครับ เราก็พูดถึงแนวรับตรงนี้ก่อนเลย ดังนั้นเราก็เลยได้แนวรับมาอีก สามแนว นั่นก็คือ สามหมื่นเก้าพัน แนวรับที่หนึ่งนะครับ อ่า สามหมื่นเก้าพัน ไม่เอาแล้วกัน เอาไป สามหมื่นแปดพัน เลยนะครับ ฟิโป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะจำได้ว่าตอนนั้นคุณเล็กเนาะ คุณเล็กบอกว่า สามหมื่นเก้าพัน นี่ถ้า ถ้าซื้อนี่ เอ่อ มันเสียวหัวใจนะ มันเสียวหัวใจ ดังนั้นก็เลยบอกว่าถ้าหลุด สามหมื่นเก้าพันสองร้อย ไปได้เนี่ย ผมก็มองว่ามันลงนะ มันก็จะลงต่อเนาะ อ่า ประมาณ สามหมื่นแปดพัน เนาะ แล้วก็ถัดไปก็เป็นแนวรับเท่าไหร่ครับ ฟิโป หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน เศษหลักสิบไม่เอานะครับ ปัดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าฟิโปไม่ได้ฟิกตายตัวแบบนั้นนะครับ เป็นแค่เป้าหมาย ดังนั้นเป้าหมายเราก็เอากลมๆหลักสิบช่างมันนะครับ นิดหน่อยนิดหน่อยนะ บางท่านอาจจะแบบว่าตรงเถียนเถนตรงบอกว่า อ้าวมันไม่ใช่นี่ ตัวเลขฟิโปออกมามันมี สามหมื่นแปดพันห้าสิบสี่ ด้วย ห้าสิบสี่ หายไปไหน เอ่อ ขออนุญาตปัดออกแล้วกันครับ เพราะหลักหมื่นกับหลักสิบเนี่ยมันต่างกันเยอะเกินไปเนาะ แล้วก็ สามหมื่นเจ็ดพัน กับ แปดสิบสี่ เนี่ย หกสิบเอ็ดจุดแปด ก็ขอปัด แปดสิบสี่ ทิ้งนะครับ เหลือ สามหมื่นเจ็ดพัน ไปเลย ตามนี้เลยนะครับ นี่ก็เราก็ได้แนวรับทั้งหมดมาแล้วตามนี้ เข้าใจขอห้าคนละสี่ตัวแล้ว เข้าใจขอห้าคนละสี่ตัวแล้วครับ ไปเรียบร้อยครับ ทองคำแท่งครอบภาพเก็บไว้ได้เลยครับ นี่ก็คือแนวโน้มของราคาทองคำแท่งไทยเราครับ แนวรับสี่แนว แนวต้านสองแนวพอ เพราะว่าแนวต้านแนวที่หนึ่ง สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อย ยังไม่สามารถเบรกได้ เราก็เลยบอกว่าเอาแค่สองแนวพอครับ ครอบภาพเก็บไว้ดูได้เลยนะครับ นี่ก็คือแนวโน้มของราคา ทองคำแท่งไทย ขอไลค์ขอหัวใจด้วยครับ สมาชิกทุกท่าน ขอไลค์ขอหัวใจเป็นกำลังใจให้กับคุณยุทธด้วย ขอบคุณมากๆครับ ก็มันก็แน่นอนก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ทองคำแท่งไทยเห็นภาพไหมครับว่าง่ายๆแบบนี้ครับ ไม่ได้มีอะไรยากเย็นเท่าไหร่เลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรยากเย็นมากมายครับ ดังนั้นทุกๆท่านก็ฝึกฝนนะครับ ฝึกฝนเนาะ เรียนรู้ เราฝึกฝนเราเรียนรู้นะครับ การย่อลงครั้งนี้เนี่ยอย่าลืมครับ มันย่อลงเพื่อที่จะดีดตัวขึ้นทำไฮอีกครั้งหนึ่งเพื่อทำคลื่นห้านะครับ สมาชิกทุกท่านเข้าใจตรงนี้นะ ย่อ จบคลื่นสี่เมื่อไหร่ ตรงไหนก็ตามครับที่มันจบนะครับ มันจะดีดตัวขึ้นทำคลื่นห้านะครับ อีกครั้งหนึ่ง แล้วมันจะเกิด higher high ที่เกิน สี่หมื่นสองพันสองร้อย นะครับ ตรงนี้ทุกท่านต้องเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นการย่ออันนี้คือย่อเพื่อที่จะให้เราเก็บ นะครับ เก็บพอร์ต เก็บเข้าพอร์ตการลงทุนนั่นเองนะ โอเคนะครับ ทุกๆท่าน เรียบร้อยครับ แนวโน้มของทั้ง Goldspot แล้วก็ทองคำแท่งไทย สองอย่างก็จบแล้ว วันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ พบกันอีกทีกับการวิเคราะห์ในสัปดาห์หน้าเนาะ สัปดาห์นี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านได้ฝึกฝนนะครับ เรียนรู้แล้วก็วางแผนการลงทุนด้วยนะ เมื่อวานไม่มีสมาชิกส่งการบ้าน <laughs> ไม่เป็นไรครับ โอเค เอา เอาที่สะดวกครับ เอาที่สะดวกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ